เยอะกว่ามัมเลย
ตอนนี้ปีเตอร์อยู่ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลย จะไปไหนอ่ะ
ไปขายของแล้วครับ
ไปขายอะไร
ไปขายดอกไม้ครับ
อ๋อขึ้นรถเหรอ
ครับ
นี่ไปขายพวงมาลัยนะครับ ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลยนะคะ เราเป็นที่พักด้วยชื่อปีเตอร์แกรนด์โฮมสเตย์กัลยาณมิตรโฮมสเตย์ อาจารย์ป๋องจะไปขายดอกไม้แล้วเหรอครับ
ครับกำลังจะไปขายอยู่โลตัสนาหนองครับ
บอกเพื่อนๆไปอุดหนุนกันเยอะๆ
มาบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ่นไปเยอะๆนะครับ
นี่ดอกพุธชวัง อันนี้กัลยาณมิตรโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งอาจารย์ป๋องเป็นเจ้าของนะคะ นี่พี่ปีเตอร์ก็เตรียมพวงมาลัยพร้อม ในรถก็มีนะคะ แบบช่อแบบพวงก็มีครับผม
เปิดกระโปรงหลังถ่ายเอาด้วย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีเตอร์ไปถ่ายที่นู่นอีก นี่อาจารย์แม่ก็ไปเอาดอกพุธมาจากอาจารย์พ่ออาจารย์พ่อน่ะ เป็นทั้งคนสวนด้วยหลังจากเกษียณอายุราชการ ก็เก็บดอกไม้มาให้นะคะ เนี่ยดอกพุธชาววังเราก็ช่วยกันเก็บนะ ที่บ้านเรามีประมาณ 30 ต้น ปุ๋ยที่ใช้เราเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนรวมถึงปุ๋ยมูลค้างคาวด้วย อาจารย์แม่ขายดีนะคะ
Thank you.
บ๊ายบายเฮงๆรวยๆขายให้หมด แล้วให้มีออเดอร์มาเพิ่มด้วย
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปีเตอร์บ๊ายบาย ดูขวาด้วยนะ รถประจำตำแหน่งท่านประธาน ตอนนี้อยากได้รถใหม่รอถูกลอตเตอรี่ การกล้วยชบา ว่าไงชบา นี่เจ้าชบา น้องเล็ก ตอนนี้ชบามีลูก4ตัวหายไปตัวหนึ่ง ใช่ไหม ชบา นี่มีปลาทองด้วย เราชอบเลี้ยงปลา ลูกชบาอยู่ไหน อยู่ข้างในโตยัง น้องเหมียว อู้โตแล้วดูดิ ตัวเริ่มเลย น้องเหมียวตัวเริ่มเลย เอาถ่านไปใส่ให้น้องเหมียว น้องเหมียวจะได้ไม่เหม็นห้องนะคะ นี่ ชบาดูแลลูกนะ อันนี้เรียกว่าพญาเล็บครุฑ เราก็เอาไปใช้ในการมัดดอกดาวเรืองนะคะ มัดดอกกล้วยไม้ สำหรับคนที่ชอบปักแจกันไหว้พระ เป็นช่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กัลยาณมิตรนะคะ อายุ 50 ปีแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นโฮมสเตย์ด้วยที่พัก รายวันราคาเริ่มต้นที่ 200 บาทต่อท่าน พร้อมอาหารเช้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Peter Grand Homestay นะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นบ้านพัชชี่ บ้านก้านกล้วยชบา ส่วนหลังโน้นเป็นบ้านอาจารย์แม่ นั่นรถประจำตำแหน่ง brand ambassador น้องปีเตอร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขมากๆนะคะ คุณพระคุ้มครองค่ะ